เลยไม่สวยจังดูนะเดี๋ยวเพื่อนดูนะนี่ให้ดูลูกนี้ทุกคนนะยาวยาวยาวเป็นเกือบ ร้อยเลยครับโอ้โหสวยมากเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงทุกคนดูดิก็ชินหอม สวัสดีทุกคนผมศักดิ์กับช่องวิถีชาวดอยครับวันนี้ผมเองก็ลงมาจาก ดอยนะเรามาอยู่บ้านข้างล่างนะที่อำเภอแม่ลาน้อยเนาะ เรามาดูวิวนะครับอำเภอแม่ลาน้อยนะครับอันนี้คือบ้านอยู่ใน ตัวอำเภอเนาะห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก5-6 กิโลเนาะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นดอยเช่นกันทุกคนมาเป็นดอยแต่ว่าดอยไม่มากเหมือนที่เราอยู่บนดอยปลูกกาแฟนะครับ วันนี้ก็พามาชมวิว บรรยากาศใหม่ๆนะครับผมเองก็มาออกกำลังกายแต่เช้านะครับวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้าเป็นยังไง เป็นคลิปที่ไร้สาระมากทุกคนวันนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ย นะครับถนนก็ บรรยากาศค่อนข้างดีทุกคน นะครับนี่เราบ้านเราอยู่หมู่บ้านนี้นะครับ เรามาออกกำลังกายกันครับเช้านี้ นะครับ เราไปดูข้างหน้าถ้าว่าเป็นยังไง บรรยากาศแถวๆนี้เป็นยังไงนะครับ แถวนี้มันก็จะเป็นเนินๆทุกคนมันเป็นเนินๆแบบนี้ แต่มันเป็นเนินๆลงไปเงี้ยสโลปลงไปนะครับ มันเป็นเนินๆอย่างเงี้ย ครับข้างบ้านก็ เหมือนคล้ายๆที่อื่นครับปลูกกล้วยปลูกอะไรไป นะครับ ทีนี้มีลำไยเป็นส่วนมากครับต้นลำไยออกดอกเต็มไปหมดเลยครับ นี่ต้นลำไย นะครับ แต่บนดอยเนี่ยแต่ข้างล่างเนี่ยส่วนมากจะเป็นอากาศค่อนข้างจะร้อนครับเพราะว่า มันมีแต่ไม้มันไม่ใช่ไม้แบบ บนดอยเป็นไม้ที่แบบยังไงล่ะ เป็นไม้ที่ไม่ผลิใบเป็นไม้ที่เขียวตลอดแล้วก็บนดอยมันจะชื้นและมีความเย็นสูงแล้วก็ มันยังหนาวอยู่อากาศยังเย็นอยู่แต่บนข้างล่างนี่ส่วนมากจะมีไม้สัก พอฤดูนี้นะไม้สักเขาจะผลิใบทิ้งหมดเลยมันจะไม่มีใบ ใช่ไหมอากาศมันจะร้อนทุกคนร้อนเหมือนข้างล่างร้อนเหมือนที่ที่อื่นๆ ทุกคน ที่แห่งนี้ส่วนมากจะเป็นเนินๆทุกคน ภูเขาแบบเนินๆแบบ ไม่มีภูเขาไม่สูงมากแล้วก็จะเป็นเนินๆ ภูเขาลูกเล็กๆคือลูกจะไม่สูงแค่ดอยเล็กๆนะครับ เป็นเนินๆลักษณะเนินๆข้างล่างเป็นอย่างนี้นะครับพื้นที่แถวนี้ นะครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งมันมีนาเนาะแล้วก็ ต้นไม้แถวนี้จะผลิใบหมดเลยนะครับข้างล่างฝั่งนี้เพราะว่ามันเป็นไม้สักเป็นส่วนมาก นะครับมันไม่ใช่อยู่ดอยสูง นะทุกคน ถนนก็ประมาณนี้ ครับอันนี้ถนนไปอีกหมู่บ้านหนึ่งข้างในโอ้ในป่าเนอะ ครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนถนน เป็นดอยเป็นดอย วิวสวยอยู่นะทุกคน ถ้าเป็นฤดูทำสวนมันจะสวยมากเพราะเป็นเขียวแต่ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งเนาะ ตัดก็ตัดจริงๆแล้วเป็นที่สปก.ทุกคนเนี่ยมันเป็นเนินๆเนี่ยมันเป็นที่ทำกิน นี่เพื่อนๆมันเป็นที่ทำกินนะมันดูมันตัดไม้ออกจริงเป็นสปก.ครับที่ทำเกษตรนะครับปลูกข้าวปลูกอะไร เพราะเป็นดอยส่วนมากเขาจะปลูกข้าวบนดอยนะงั้นทุกคน ลูกภูเขาลูกน้อยๆนะ นี่ อันนี้ครับปลูกไม้สักทุกคนไม้สักมันช่วงนี้มันผลิใบ อยู่สวยเหมือนกันทุกคนตอนนี้อยู่ สวยงาม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะทุกคนเรามาออกก็วิ่งกำลังกายกัน เช้าๆนี้ นะครับ ดูจากป้ายนะครับป้ายบอกว่าถนนมันโค้งครับถนนแบบบนดอยเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ย โค้งตัวเป็นเกลียวเลย ยังกับทางยังกับรอยหนูอ่ะ โอ้ไม่ใช่รอยหนูรอยงู ถนนมันเป็นเหมือนรอยงูทุกคนมันโค้งมาก มันไม่ตรงหรอก นี่ นะครับ วิวก็ค่อนข้างจะสวยตัวฝั่งนู้นก็เป็นทำนาทำไรเหมือนกัน มันเป็นเนินๆเป็นภูเขาต่ำๆนะซึ่งเคยทุกคน เนี่ย นะครับ ปลูกกล้วย นะครับที่นี่เขาก็ปลูกกล้วยกันนะครับ สามารถที่นี่เขาจะปลูกถั่วเหลืองนะครับ พอฤดูฝนก็ปลูกถั่วเหลืองปลูกข้าวโพดนะครับ ส่วนกล้วยบางคนก็ปลูกทิ้งไว้เพราะกล้วยช่วงนี้ราคาดีมาก นะครับมันเป็นวิถีของคนที่นี่ทุกคน มันต้องทำให้ปรับเขาเรียกว่าอะไรไงล่ะ ทำเกษตรปรับทำเกษตรให้ตรงกับพื้นที่หมายถึงว่าทำเกษตร ให้มันตรงกับพื้นที่นั้นๆเพราะว่าถ้าทำอย่างอื่นมันก็จะไม่ค่อยสวยแต่ปลูกกาแฟปลูกไม่ได้ที่นี่ทุกคนเพราะมันร้อนแล้วก็ มันไม่สูงเหมือนอยู่บนดอยที่ผมปลูกทุกคน มันต่ำอ่ะมันปลูกไม่ได้มันต้องปลูกอะไรที่มันเหมาะ เหมาะในพื้นที่แต่คนบนดอย กลับไม่ปลูกกาแฟนะครับกลับไปปลูกข้าวโพดซึ่งมันก็ไม่เหมาะอีกมันไม่เหมาะกับ ลักษณะการทำอีกคือมันยังไงล่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ นี่ครับเป็นดอยๆเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินมาถึง เขาปลูกอะไรนะครับ ปลูกพริกสวยมากทุกคน เขาปลูกพริกสวยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคน เจ้าของเขาอยู่นู่นนะครับ โอ้สวยมากเลยพริก โอ้สวยมากครับนี่ดูดิพริก เม็ดยาว นะครับ ดูนะครับ นี่ มาดูใกล้ๆนะทุกคน โอ้สวยมากเลยดูดิ นะครับดูนะ โอ้เม็ดสวยมากทำสวยมากเลยโอ้โหแบบ ดูนะดูนะ นี่ ไม่มีตำหนิเลยแบบว่าสวยสุดๆเลยแบบทุกคนแบบ ไม่รู้จะสวยยังไงละ ทุกคนดูดิ นะ สวยมากดูปลูกเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นต้นเลยดูดิ โอ้โหนี่ได้เป็นแสนๆเลยนะปลูกขนาดนี้ ว้าวทุกคนสวยมากเลย ดูสิทุกคน เนี่ย ดูดิ โอ้ยสุดยอดเลยทุกคน ดูดิ สวยมากเลย ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ <laughs> ครับ ถ่ายรูปไปแล้วแต่ขอเจ้าของครับผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งขอเจ้าของเขา <laughs> โอ้สวยมากเลย โอ้สุดยอดสุดยอดเลยโอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ดูแลได้สวยมากผมอึ้งมันทึ่งลงมาเห็นทุกคนดูเนื้อพริกนะพริกยาวมากเลยดูนะทุกคนดูนะดูนะให้ดูอันนี้ลูกที่สุกเนาะ เดี๋ยวให้ดูลูกที่สุกทุกคนนี่ลูกแดงๆนะโอ้สวยมากเลยยังกะ เพิ่งเคยเห็นพริกเลยไม่สวยจังดูนะเดี๋ยวเพื่อนดูนะเดี๋ยวให้ดูลูกนี้ทุกคนนะ ยาวยาวยาวเป็นเกือบ ยาวเท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือทุกคนเดี๋ยวให้ดูลูกยาวๆลูกนี้มันติดทุกคน มันยาวเกินให้ดูไม่ได้นี่ให้ดูลูกนี้นะ โอ้สวยมากเลย สุดยอดสุดยอดเลยอ่ะ ดูให้ทุกคนให้ดูลูกนี้นะ ให้ดูลูกนี้นะให้ดูลูกนี้ไม่เข้าดูว่ามันแฉะทุกคนมันใส่รองเท้ามาดูดิ นี่ทุกคนมันยาวมากเลยดิเนี่ย โอ้มันใหญ่มากเลยยาวเลยลูกมันยาวมากเลย ดูตัวเนี่ยทุกคนนี่ ดูดิ สวยมากเลยทุกคนอย่างเราดูในสารคดีอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน นี่ เนี่ย สวยมากดูดิ โอ้สุดยอดเลย ดูสิอันนี้มันเก็บเขาเก็บทิ้ง น่าจะฝ่อทุกคน ฝ่อมันฝ่อลูกใหญ่ๆดูดิ โอ้สุดยอดเลยทุก สุดยอดเลย ใบนี่เขียวมันเลยเนาะใบเนี่ยนะ ลงทุนเป็นแสนทุกคนขนาดนี้นะเพื่อนๆนะเป็นแสนเลย ป้าตัวงามมากเลย ใบเนี่ยไม่ต้องดูเลยใบเขียวมากเลยนะครับฉีดฮอร์โมนเนี่ยเดี๋ยวก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ ใบนี่ออกน้ำเงินเลยใบมันอะ ไม่มีที่ติเลยครับไม่มีที่ติเลยให้คะแนนเต็มร้อย 100/100ไปเลยคะแนนเนี่ยนะครับถ้าจะให้คะแนนนะครับ คะแนนให้100/100เลยครับโอ้โหสวยมากเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงทุกคนดูดิเขาฉีดฮอร์โมนเลยนะ เนี่ย โอ้ยสุดยอดเลย ความสวยเนี่ยไม่ อันนี้มันเป็นความลับทุกคนเขาไม่คงไม่บอกเราว่าแล้วเขาปลูกยังไงทำยังไงมันเป็นความลับแต่ละคนนี่เราบอกสูตรเขาไม่มีการบอกเหมือนเราทำก๋วยเตี๋ยวทุกคนก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยเราไปขอสูตรเขาก็ไม่ให้เขาไม่บอกมันเรื่องที่แบบ เป็นความลับระหว่างครอบครัวเลยนะเนี่ยอย่างนี้สวยมาก สวยมากไม่มีที่ติเลยครับ อย่าแต่100/100เลยให้พันพันทับพันไปเลยสวยงามมากเลย สุดยอด อลังการงานสร้างจริงๆเลย โอเคทุกคน นี่ก็ ตะวันขึ้นแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับตอนเช้าก็ ที่นี่ตอนเช้าเป็นช่วงเช้าๆก็อากาศจะช่วงจะ เย็นสบายดีเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงสายๆมันจะร้อนนะครับที่นี่เพราะว่ามันยังไงล่ะมันอยู่ต่ำ หมายถึงว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาวมันเรื่องจริงที่เราอยู่บนดอยปลูกกาแฟที่เราทำคลิปเยอะๆเนี่ยมันอยู่สูงทุกคนมันอยู่บนดอยสูง ยิ่งสูงมันยิ่งหนาวทุกคนถ้ายิ่งต่ำที่อยู่อำเภอมันต่ำแล้วมันอากาศร้อนปกติเหมือนที่ น่าจะเหมือนที่อื่นๆของประเทศไทยนะที่ตัวอำเภอเนี่ยที่เราอยู่มันสูงจากน้ำทะเลประมาณ700-800 เมตรนะครับซึ่งอากาศค่อนข้างจะเย็นเนาะแล้วก็ ต้นไม้เขาจะไม่ผลิใบไม่ค่อยผลิใบมันจะเขียวตลอดเวลาแล้วมันก็มีความเย็นตลอดโอเคไม่ค่อยร้อนพูดง่ายคือไม่ค่อยร้อนกลางคืนมันจะหนาว แต่ที่นี่ก็จะร้อนปกตินะครับแต่ช่วงเช้ามันจะเย็นอยู่ช่วงเช้าๆนะครับ สายๆก็เริ่มเย็นเริ่มร้อนปกติโอเคทุกคนยังไงก็อย่าลืม ฝากดูคลิปผมก็ยังฝากกดไลค์ถ้าชอบก็ยังฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม